สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับวันนี้เรามาพบกับกิจกรรมใหม่นะฮะที่เพิ่งมานะครับมีน้องคนนึงนะฮะเขาทักแชทมาพี่ลงหรือยังก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้นะฮะว่ามันดียังไงอะไรยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราดูก่อนว่าเติมต่อเนื่องมีอะไรบ้างโอ้เป็น น้ำยาสัตว์นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วก็สะสมนะครับ เติมครั้งเดียวมันยังไม่มีเครื่องประดับมาทั้งชุดนะครับผมตอนนี้มันมีแค่เศษหุ่นยนต์ป่าวะเนี่ยฟานน่าใช่วะ
อันไหน
มันอยู่ที่เติมครั้งเดียวน่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรวะโทรสติงอะ
อัน นี่มันเป็นเซตเซตอาวุธของไอ้บูมแมลง
เซตอาวุธ เซตเศษอาวุธอะ
เซต เศษอาวุธของบูมแมลง
เออเอออันนี้เติมแบบทำซ้ำได้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ รางวัลอันนี้เติมหกร้อยสี่สิบแปดเพชรเราก็จะได้มารับเหรียญนี้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้สะสมแค่สะสมสองร้อยเพชรก็รับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้อันนี้เลยนะฮะกิจกรรมที่มาถึงวันที่ เอ้ยมาแค่เที่ยงคืนนี้เองเหรอเนี่ยต้องรีบๆแล้วฮะคุณผู้ชม น้องๆเออเพื่อนๆนะ ก็เครื่องประดับอันไหนที่ดีเหรอครับถ้ามีดีๆกว่านี้ก็นั่นแหละครับประมาณสะสมสักสี่เหรียญนะเนี่ยครับเครื่องประดับพวกนี้นะครับมันจะพลังเยอะกว่านะครับสังเกตได้นะฮะติ๊กดูได้นี่นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะฮะอันนี้เห็นป่ะพลังมันน้อยๆนะฮะอันเนี้ยทนทานน้อยกว่านะฮะนี่ก็น้อย เครื่องประดับสีเนี่ยครับตั้งแต่สีม่วงอันนี้นะมันจะน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าไอ้พวกสีม่วงข้างล่างนี้นะตั้งแต่ตรงนี้ถัดไปนะฮะตรงนี้นะ เสร็จแล้วถ้ามีเยอะกว่านี้นะครับก็นี่เลยแนะนำเป็นดาบนะครับผม ดาบแล้วก็สองอันนี้นะครับ กำไลเมฆอย่างนี้นะครับผมได้หมดนะฮะได้หมดแหวนนี่นะฮะสร้อยนะฮะได้หมดได้หมดตรงนี้นะครับผม
ก่อน
ฮะ
ถ้าจะแลก แลกตั้งแต่สร้อยกล้าหาญอ่ะแลกเป็นเซตอ่ะ เซตมันเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่ชัดเอาใหม่ดิ
ห้าชิ้นอ่ะ แลกถ้าจะแลกอ่ะต้องแลกเป็นเซต สร้อยกล้าหาญ ข้อมือกล้าหาญแหวนกล้า
เออ
คอกล้าหาญไม่เรียววิ่งกล้าหาญเนี่ยแลกเป็นเซตเลย
อ๋อนี่ไงฮะคุณผู้ชมเอาเป็นเซตอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะหนึ่งเห็นไหมสองสามสี่ห้านี่นะครับ หกหกรวมดาบเปล่าวะเอ้ยประแจอะ
ไม่พวกนั้นไม่ต้องเอามันมันจาก
เครื่องประดับใส่ได้กี่อันนะลืมเนี่ย
ไหนงาน
ห้าอันนี่ฮะก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับถ้าเอาไปเซตก็เซตนี้เลยครับเป็นเซตพลังเยอะอยู่นะก็ประมาณสัก ไม่แน่ใจอ่ะถ้าเป็นเวลน้อยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบนี่จะอาจจะได้ประมาณสักแสนเจ็ดได้นะพลัง เนี่ยครับลองถ้าเอาดูก็เอาเซตกลางๆนี่ก็ได้นะครับถ้าเหรียญไม่พอเนาะถ้าพอนะครับก็เอาเป็นดาบสักอันนึงก็ได้นะครับ ดาบสักอันนึง อันนี้จะเป็นเซตที่สองนะต่อมานะครับนี่ครับเครื่องประดับส้มดีอยู่แล้วนะครับโอ้โหแต่แรกเยอะมาก จะเอาสลับกันก็ได้นะครับจะมาเอาอันนี้อันนึงเอาสีม่วงก็ได้แต่ว่าเนี่ยเครื่องประดับส้มเนี่ยถ้าคุณ มีเหรียญเยอะพอประมาณที่จะเอามันได้นะครับก็เอาเนี่ยเครื่องประดับส้มเลยก็ได้นะครับ
เอ้ย แต่ถือว่าง่ายมากนะเว้ยสี่เหรียญเองอ่ะสี่เหรียญได้ประดับหนึ่งแล้ว
ใช่นะครับ
ถ้าสะสมอ่ะ
เนี่ยนะครับแต่ถ้าแนะนำก็สี่เหรียญก็เอาพวกนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเผื่อมันกิจกรรมมันจะไม่ทันอ่ะต้องดูเวลาด้วยเห็นไหมครับ มันแค่วันที่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันที่เอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่สามสิบเว้ย หมดวันที่หนึ่งอีกสองวันหมดอีกสองวัน
เออหมดวันที่หนึ่งนี่ว่ะหมดวันที่หนึ่งครับคุณผู้ชมหมดที่หนึ่งเที่ยงคืนก็ทันอยู่มั้ง
เนี่ยถ้า ถ้าจะเอาอ่ะยี่สิบเหรียญอ่ะได้ได้เซตหนึ่งเลยนะได้เซตประดับเซตหนึ่งเลยนะ
เออเซตนี้พอดี
อันนี้ก็โหดเหมือนกัน
แปดไอสี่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 แปดแปดแปดสิบหกสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณยี่สิบเหรียญฮะคุณผู้ชม ยี่สิบถึงยี่สิบสองเหรียญจะได้เซตนี้เลยนะฮะเซตเครื่องประดับม่วงเซตนี้นะฮะ ก็เนี่ยแหละที่แนะนำก็เอาอันนี้เป็นอันดับแรกดีกว่าแต่ถ้า อยากแบบไม่เอาประดับม่วงเลยไม่เอาอะไรเลย ก็นะครับมาเอาไอ เนี่ยเล็งอันนี้ไว้เลยนะฮะสามสิบเอานี้ไว้ก่อนนะครับคำสาปนะครับผมแหวนคำสาปสีส้มอ่ะ แล้วแต่เนาะ อันนี้เป็นกล่องมังกรกล่องมังกรคือมันจะได้อะไรวะกล่องมังกร
มังกรก็ได้ประดับมังกรไง
ใช่อ่ะเออมันก็คล้ายๆกันนะฮะไอ้มังกรกับคำสาปอันไหนจะดีกว่าวะอันนี้นี่มันไม่ได้เห็นนะครับคุณผู้ชมมันไม่เห็นค่าพลังเป็นกล่องอ่ะผมไม่เห็นค่าพลัง
ประดับมังกรดีกว่า
ประดับมังกรก็สามสิบเท่าคำสาปเลยนะฮะถ้ายังไงก็เนี่ยฮะ ลองเอา กล่องมังกรก็ได้นะครับประดับมังกรกล่องกล่องมังกรนั่นมันมันมันบอกว่ากล่องมังกรนะ หลังจากเปิดถุงสามารถเลือกได้อันนึงเออมันก็เป็นเครื่องประดับเหมือนกันครับ
ให้ลูกเต๋าแรกได้
ก็คือเปิดมาเลือกได้อันนึงแนะนำให้เอาอันที่ใส่อันล่างสุดอะ
ลูกเต๋าแรกได้แล้ว
ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมอื่นเนาะอันนี้ก็อันนี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมครับมันก็นั่นแหละถ้าคุณผู้ชมแบบออมถึงนะสามสิบเหรียญก็มาเอาสองอันนี้เลยนะฮะเอาทั้งสองเลยก็ได้ <laughs> ถ้าทันนะแต่ถ้าให้ดีก็เอานี่ครับประดับมังกรแล้วก็เซตสีม่วงที่ว่าเมื่อกี้นะครับผม พิเศษนะครับอันนี้คือเพชร เพชรไว้แลกลูกเต๋านี่ไม่จำเป็นนะฮะไม่ต้อง อันนี้เป็นเหรียญแรกอิสริยพรอิสริยพรนี่ลงด่านก็ได้ป่ะเนาะไม่ต้องก็ได้มั้งนี่ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ให้แลกอันนี้ยังบั๊กอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งทีมงานผมได้แจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาก็หาวิธีแก้อยู่นะฮะ
อันไหนบักอันไหนบัก
ไอ้ลูกเต๋าอ่ะไอ้เหรียญฮาโลวีนแลกลูกเต๋าอ่ะ
ลูกเต๋าแรกได้แล้วนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ของกูแลกไม่ได้
อ๋อของมึงมันมีเหรียญมั้ยล่ะ
เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีเหรียญเปล่าเออไม่มีว่ะไม่มีไม่มี
ฮะของมึงของมึง
แสดงว่าแก้แล้วแสดงว่าแก้แล้ว
เออไอ้ควาย
แต่ว่าเอาไปแลกหมวกฮาโลวีนไปแล้วอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันเป็นด่านเหมืองท้องฟ้านะครับมันเป็นเหรียญ ที่เอาไว้แลก บัตรลงด่านเหมืองท้องฟ้าเฉยๆนะฮะ แล้วก็ถ้าแนะนำให้แลกเอาตั๋วสัตว์ขี่ดีป่ะฟานเนาะมันจะได้ เวลาแบบสัตว์ขี่มาอีเวนต์หน้าอะไรเงี้ยเราจะได้มีตั๋วลงเยอะๆนะฮะ จะได้เวลไว
ไม่ใช่ไม่ใช่ สัตว์สัตว์สัตว์นักล่าสัตว์นักล่า
ๆฮะ
สัตว์นักล่า
เออสัตว์ ตั๋วด่านกิจกรรมนะครับมันเป็นมันเป็นตั๋วเป็นตั๋วเอาไว้ลง ลงสัตว์อะนะครับมันจะเป็นให้เราได้เงินกับ อี พี นะครับนะ อันข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ยตั๋วการท้าทายด่านดินแดนสงครามเมกอ๋อก็คือ ที่ไว้หา อิสริยภรณ์นั่นแหละนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆอะไรประมาณนั้นนะ
ไม่ใช่ ไอ้เศษหุ่นเศษหุ่น
เนี่ยมันจะอยู่ในอะไรนะดินแดนสงครามเมกอันเนี้ยนะครับผมอันนี้มันจะได้อะไรนะเออเศษไอ้นี่นะครับมาแลกของอะไรพวกเนี้ยนะครับเหรียญเมกเนี่ยถ้าเราลงเยอะๆก็จะได้เนี่ยมาซื้อหุ่น ซื้ออะไรตามนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกอะไรมาอีก โอ้ย มัวแต่ นอนครับผมบรรยากาศมันดีอะนะ <laughs> จริงๆทุกจังหวัดนี่ฝนตกกันหมดเลย เกือบเกือบเกือบหมดอะมั้งเย็นๆชุ่มใจบางที่ก็ครึ้มๆนะฮะ อาวุธหลักอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะนอกจากสองอันที่จำเป็นนะนะครับก็คือตั๋วนะครับผมชอบตั๋วมากกว่านะอันเมื่อกี้นะตั๋วแล้วก็ถ้าเครื่องประดับก็อย่างที่ฟานแนะนำเลยครับมันก็โอเคอยู่นะผมว่า
มึงชอบ
เพราะเคยหันเซตนี้เอ้ย
มึงชอบโกหก
เพราะเคยเห็นเซตนี้อยู่ใช่ไหม มันพลังเยอะอยู่นะครับ
อืม อืม
อ่ะนี่นะครับผมนะ ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ่าตรงนี้นะฮะเซตนี้เลยนะครับผมนะก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะขอบคุณที่มาแนะนำกันนะฮะแล้วก็ ผมก็เนี่ยครับฟานเขาว่างพอดีเลยมันโทรมาพอดีนะฮะ ก็เลยให้มันมาอ่ะพูดด้วยเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่นะครับมันแนะนำให้ก็เป็นเซตนี้นะครับผมเซตกล้าหาญนะก็ผมแน่นอนว่าคุณจะต้องได้ชัยชนะ <laughs> ในการฆ่าบอท <laughs> หยอกหยอก ก็ลองแน่นอนครับผมผมว่ามันก็หาไม่ง่ายไม่ยากนะครับก็ต้องขยันเล่นลงด่านอะไรมันก็จะ drop อยู่ใช่ไหมใช่ป่ะฟานเนาะ drop อยู่แหละ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมอีเวนต์มาอยู่วัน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 นี้กับพรุ่งนี้แล้วก็อีกคืนนึงนะฮะ อ่ะ สองวันครึ่งนะครับผมสองวันครึ่งโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย